คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้นะครับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรามีโปรแกรมลงสนามอุ่นเครื่องในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษนะครับกับสโมสร BEC เทโรก็ถือว่าเป็นนัดที่2นะครับที่กิเลนผยองของเราจะได้ทดลองทีมในช่วงปรีซีซั่นนะครับซึ่งฟุตบอลทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็นฟุตบอลสำหรับน้องๆหลายต่อหลายคนนะครับที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในช่วงที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางกลับมาจากประเทศจีนนะครับผู้เล่นที่เดินทางไปประเทศจีนก็ได้รับโอกาสในการพักผ่อน 1 วัน ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆนะครับน้องๆเยาวชนรวมไปถึงนักเตะที่ไม่ได้เดินทางไปร่วมทีมในครั้งนี้อย่างกัปตันโก้ดัสกรทองเหลาหรือฟาบิซิโอนะครับก็ยังคงซ้อมต่อเนื่องที่เมืองไทยเพื่อโปรแกรมฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษกับทีม BEC เทโรที่จะถึงในวันที่ 12 กุมภาพันธ์เวลา 18 นาฬิกาณสนาม SCG Stadium นั่นเองนะครับ หลังจากทัวร์นาเมนต์พิเศษนี้นัดแรกสโมสร SCG เมืองทองแต่ของเราเอาชนะทีมศรีสะเกษ FC ไปได้2-0 จากการทำประตูของเนกลาวแล้วก็ทอมมี่นะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับช่วงเวลา 18 นาฬิกาแฟนคลับ SCG เมืองทองแต่ของเราท่านไหนสนใจที่จะมาให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองชุด Young Player รุ่นใหม่นะครับก็ห้ามพลาดเป็นอันขาดที่สนาม SCG Stadium นะครับเพราะว่านักเตะที่ไม่ได้ลงสนามในเกม AFC Champions League ที่ออกไปเยือนทีมเซี่ยงไฮ้ไม่ว่าจะเป็นพี่ฮาร์ปเสกสิทธิ์ศรีใสพี่ดายปิยพลผานิชกุลหรือกัปตันโก้ดัสกรทองเหลาที่ติดโทษแบนเมื่อเกมที่แล้วแล้วก็ฟาบิซิโอนะครับที่ไม่มีชื่อเล่นฟุตบอล AFC Champions League ทั้งหมดจะได้กลับมาลงสนามในเกมนี้ก็จะขาดนักเตะบางส่วนนะครับที่ติดภารกิจในการรับใช้สถาบันในฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ก็หลายต่อหลายคนเลยละครับก็ไปฝึกซ้อมกับจุฬาธรรมศาสตร์อยู่แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าในทัวร์นาเมนต์พิเศษนี้นะครับสโมสร SCG เมืองทองแต่ของเรายังมีดาวรุ่งที่น่าสนใจหลายต่อหลายคนอยู่ในทีมชุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเคนพิชาอุตรานักเตะที่โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับสโมสรพัทยายูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็จะได้โชว์ผลงานให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ชมกันรวมไปถึงมิดฟิลด์เบอร์ 10 นะครับซึ่งเป็นกัปตันทีม U19 ชุดแชมป์โค้กคัพที่เอาชนะทีมบุรีรัมย์มาได้1-0 อย่าง วงศกรชัยกุลเทวินนะครับก็จะได้โชว์ผลงานให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ชมกันในนัดชิงชนะเลิศกับฟุตบอลโค้กคัพเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆเลยล่ะครับเป็นนักเตะที่หลายต่อหลายคนไม่เคยรู้จักนะครับพอจบเกมนัดชิงชนะเลิศโค้กคัพ U19 ปีต่างหาข้อมูลของวงศกรชัยกุลเทวินกันใหญ่เลยล่ะครับวันพรุ่งนี้นะครับเจ้าตัวน่าจะได้รับโอกาสจากโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานในการลงสนามพบกับทีม BEC เทโรซึ่งแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนสนใจนะครับก็ห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับเข้ามาให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองของเราได้ช่วงเวลา 18 นาฬิกาที่สนาม SCG Stadium นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาชนะทีม BEC เทโรได้นะครับเราจะไปแข่งอีกนัดหนึ่งในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ที่สนามลีโอสเตเดียมซึ่งก็น่าจะเจอกับทีมบางกอกกลาส FC นั่นเองครับ